พอนวดให้ลูก นวดนะ นวดนิ้วให้ลูกแต่ละนิ้วเนาะ ปวดเมื่อยเพราะวิ่งมาก <laughs> มะหมาผู้น่ารัก เป็นไงลูก พอดึงนิ้วให้ลูกโอ้ นวดดึงนิ้วโอ้โหดีไหมลูก <laughs> นวด นวดนวดนวดโอ้โหคุณนายจริงๆลูกพ่อเอ้ยโอ้โห ดูดิลูก นวดหลับสบายเลยลูก โอ้โหหลับสบายเลยลูก อ่ะหนูหมุนนี่ก็ดูกันว่า โอ้โหเป็นไงลูกเป็น สบาย สบายลูกคุณนี่คุณนายเขาสบายแล้วคุณนายกิ๊ก พอยังลูกพอแล้วเนาะ